สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม น้องก้อนหินคนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมใหม่นะครับ ที่พี่ผมเป็นคนแนะนำมาครับ เกมชื่อว่า Ultra Pixel Survive นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะ ดูจากชื่อเกมแล้วเนี่ย โอเคครับ ไม่พูดมากนะครับ มาครับไป let's go ครับ ลุยกันเลย นะครับ แล้วก็ครับ ก่อนหน้านี้ผมเล่นมาก่อนละ แต่ว่า คลิปมันมีปัญหานิดหน่อยครับผมก็เลยมาอัดอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือเริ่มมาเขาจะให้เรา เลือกตัวละครมา อันนี้สามารถเลือกได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวเวท แล้วก็พี่โจนก็แลนนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย ก็ผมก็เล่นมาหน่อยหนึ่งหน่อยๆละ มาเป็นประสบการณ์จากการอัดรอบเมื่อกี้มานะครับ เนี่ย รอบที่แล้วผมเอาขี้มาเก็บในกล่องไว้อะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มาเก็บไว้ทำไมนะแล้วก็ ของในรอบที่แล้วที่ผมเล่นไว้ผมอัดไว้นะ เกมนี้ผมก็ ผมจะครับแคมป์ไฟครับเดี๋ยวผมขอไปหาก้อนหินเพิ่มนิดหนึ่งนะ โอ้ย ไม่ ปล่อยไฟ ปล่อยไฟใส่เลย มันของผมจะเต็มแหละ เก็บแค่นี้ไม่ได้แน่ กินแอปเปิ้ล กดก้อนหินผมต้องการอีกกี่ก้อนนะ เอาไปเยอะๆแล้วกันนะ โอ้ย โอ้ตาย เดี๋ยวผมจะทำแคมป์ไฟมาก่อนแล้วกันนะครับ โอเคกลับมาบ้านแล้ว ผมชอบเวลากระโดดแล้วมันกระโดดงั้นมันดูน่ารักมากเลย โอเคครับเตรียมมาครับ แคมป์ไฟกันดีกว่า อ๋อของผมมันเต็มเนาะ เดี๋ยวผมเอาของมาเก็บไว้ก่อนนะครับ แปะตรงไหนเดียวตรงนี้แล้วกัน แปะเลย มันต้องก่อกองไฟด้วยปะ เนี่ยต้องมีเชื้อเพลิงนี่ไงใส่ แล้วใส่อาหารใช่ไหม นี่ไง เพิ่ม ต้องใช้ฟืนเท่าไหร่วะ ต้องใช้ตามจำนวนปะ นี่ไงจุดเลย นี่ไงนี่ไงอาหารชิ้นแรกของผม จริงๆยิ่งกว่าผมไม่ได้กินผมก็ตายไปแล้ว แล้วรอบที่แล้วตัวแล้วไม่ได้ทำแคมป์ไฟเลย โอ้ยนกขี้แหละ เกมนี้นี่สัตว์เหมือนจะขี้ได้ทุกตัวเลยปะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ย ไอตัวนี้สู้อย่างยากเลย ไอตัวนี้สู้ยากมากเลยผมเนี่ย นี่นี่นี่โอ้ย โอเคมาเอาเนื้อ เฮ้ยหยุดก่อน มาไม่พักเลยอะ ปลาบูมแมลง เออ โอ้ยงับ โอ้กินแล้วเพิ่มเลือดด้วย เฮ้ยอ้าว เฮ้ยมันใช้เชื้อเพลิงเยอะมากเลยนะเนี่ยเผาแค่เนื้ออันเดียว ต้องใช้3อันเลยเหรอ แบบนี้ผมต้องตัดไม้เพิ่มเลย ไอ้กล่องนี้เนี่ยรอบที่แล้วผมกดปุ๊บ ไอ้กล่องเนี่ย เขาขายกันอย่างนี้เลย กดปุ๊บโฆษณาเด้งปั๊บเลยแล้วผมบอกเลย นี่ไง เฮ้ยแกะ นี่ไงฟันเลย เออแต่ว่าไปผมอยากรู้ เรียกว่า ท้าทายไอ้คริสตัลเนี่ย ผมจะสู้ไหวหรือเปล่า อยากรู้ไงผมก็อยากรู้ ใส่เนื้อลงไป โอเคมาผมลองมาท้าทายเรื่องคริสตัลนี้ดิ กดปุ๊บ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว ผมต้องดันคริสตัลนี้ป่ะ ไม่ทราบ เออ ต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ต้อง อะไรบ้าง โอ้ นี่ไงมันมาแล้ว มาเป็นล้านเลย นี่ไงสกิลบูมเมอแรง โอ้ยผมต้องกันคริสตัล สกิลบูมเมอแรง โอ้ยเจ็บมาก เจ็บมาก สกิลบูมเมอแรง แย่แล้วผมโดนล้อม ตายแน่ๆ อุ้ย มันกลิ้งหลบ โอ้ลืมไปมันกลิ้งหลบได้นี่หว่า อ้าว เอาโอ้ตายละ โอ้ยเยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวคริสตัลผมกำลังจะ แตกสลายแล้ว ผมกันคริสตัลไม่ไหวโอ้เรียบร้อย แล้วตัวละครตัวนี้ผมก็ตุยเป็นที่เรียบร้อย ทำยังไงดีเนี่ย ผมอยากทำกับดักแต่ว่าผมไม่มีคริสตัลในการสร้างเลย นี่ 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 โอเคครับทุกคนอะหลังจากตรงนี้เนี่ยมัน คลิปผมจะมีปัญหาคือมันไม่มีเสียงนะงั้นผมขอตัดออกไปแล้วกันนะครับ โอ้ย โอ้ย นี่ไงลูกไฟเป็นไรกัน อย่าเข้ามา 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 โอ้ย นี่ไงเจอดอกเลย นี่นี่นี่ อันนี้ซอมบี้ปะเนี่ย นี่ว้าย เข้ามา ได้เนื้อเน่าอีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้เหลือนักผจญภัยสายเวทคนเดียวที่กำลังจะตายแล้วตอนนี้ ผมว่าตอนนี้น่าจะถึงเวลาสมควรละ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เล่นมั่วมากเลยผมขออนุญาตไปศึกษาเกมให้มากกว่านี้ครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ